ต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะนโยบายของรัฐบาลนั้นพยายามที่จะผลักดันแล้วก็ส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้า OTOP นั้นมีมาตรฐานในเรื่องของระดับสินค้าเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหม่ค่ะ ครั้งนี้เช่นเดียวกันจึงเป็นที่มานะคะที่หน่วยงานอย่างวว หรือทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยค่ะ ได้ทำการผลักดันนะคะใช้งานวิจัยจากห้องแลบดันสู่เชิงพาณิชย์ วันนี้เลยมีรายงานพิเศษนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ คงจะขอยกตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆนะคะเพื่อเป็นน้ำจิ้มค่ะ จะดีมากน้อยแค่ไหนถ้าหากว่าผลิตภัณฑ์ลดบุหรี่หรือว่าอดบุหรี่ได้ภายใน
ค่ะ
30 วัน เกิดขึ้นจากสมุนไพรไทย เพราะว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นผลพวงของความสำเร็จจากการนำใบกระเพราค่ะ มาทำเป็นพืชสมุนไพรเป็นลูกอมอดบุหรี่รสกระเพราจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ รวมถึงผลิตภัณฑ์เวชสำอาง ทุกวันนี้พี่น้องประชาชนคนไทย โดยเฉพาะวัยหนุ่มสาววัยคนทำงานที่มีกำลังในเรื่องของการซื้อหาสินค้าที่ดีมีคุณภาพ เรื่องของเวชสำอางจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ณ เวลานี้เช่นเดียวกันค่ะ มีการผลิตในส่วนของเพปไทด์จากถั่วมะแฮะ เพื่อนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเวชสำอางเกิดขึ้น จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันรวมถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรกลุ่มชาวสวนยางพารา
ค่ะ
กับปัญหาราคาต่างๆ เรื่องของปัญหาน้ำยางที่ไม่รู้ว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร วันนี้ในรายงานพิเศษก็บอกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะถือเป็นการเพิ่มมูลค่ายางธรรมชาติ โดยในครั้งนี้ค่ะโจทย์ของทางววนั่นก็คือ การนำไปผลิตเป็นชิ้นส่วน แล้วก็นำไปใช้ในระบบราง โดยการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมนั้นเข้ามาพัฒนา ซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนี้ที่ได้พูดให้คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ เกิดขึ้นจากห้องแลบวิทยาศาสตร์ของทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ติดตามได้จากรายงานพิเศษที่นี้ค่ะ
ลูกอมอดบุหรี่รสกะเพรา มีส่วนผสมหลักเป็นสารสกัดจากใบกระเพรา มีประสิทธิภาพช่วยในการลดอาการสูบบุหรี่ได้ภายใน 30 วัน ผลิตภัณฑ์เวชสำอางเพปไทด์จากถั่วมะแฮะ มีฤทธิ์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในเซลล์ เป็นการช่วยลดริ้วรอยตีนกาและฝ้า หรือการเพิ่มมูลค่ายางธรรมชาติ โดยผลิตเป็นชิ้นส่วนในการใช้ระบบราง เหล่านี้คือตัวอย่างความสำเร็จในการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม จากแลบสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.
มาต่อยอดธุรกิจสู่เชิงพาณิชย์ หวังเป็นการหนุน SME Startup สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.เป็นรัฐวิสาหกิจประเภทที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งได้ดำเนินงานตั้งแต่ปี 2506 ซึ่งเป็นองค์กรบูรณาการเทคโนโลยีอาหารผลิตภัณฑ์สุขภาพพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างศักยภาพภาคการผลิตและการบริการให้แก่เกษตรกรรัฐวิสาหกิจและ SME โดยทางวว.นั้นได้มุ่งเน้นงานวิจัยที่ตอบสนองคลัสเตอร์เป้าหมายเช่นการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพอาหารรวมถึงการใช้ความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมในการคิดค้นสร้างสรรค์และพัฒนาเครื่องกลสำหรับภาคการเกษตรเครื่องจักรที่ใช้ในการแปรรูปอาหารเครื่องมือแพทย์และเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติโดยนางรัศมีเปล่งแสงมาศได้กล่าวถึงเป้าหมายเพื่อเป็นการตอบความต้องการของภาคเกษตรกรรมอุตสาหกรรมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME รวมถึงวิสาหกิจชุมชนตลอดจนผลักดันให้เกิดศูนย์กลางในด้านการวิจัยด้านความหลากหลายทางด้านชีวภาพด้านระบบนิเวศในระดับสากลซึ่งจะใช้สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชสถานีวิจัยในส่วนของภูมิภาคของวว.เป็นพื้นที่ต้นแบบดังนั้นภารกิจของวว.นั้นจะช่วยแก้ปัญหาประเทศพร้อมเพิ่มมูลค่าของสมุนไพรไทยสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคต่อยอดงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์เพื่อถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้กับกลุ่มผู้สตาร์ทอัพ OTOP และ SME ขณะเดียวกันจะผลักดันในด้านของงานวิจัยพลังงานทางเลือกโดยเน้นพลังงานชีวมวลหรือไบโอแมสเอทานอลและพลังงานทดแทนจากสาหร่ายตลอดจนพัฒนาเครือข่ายงานวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อต่อยอดในสาขาเป้าหมายพร้อมกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคปฏิรูปในภาคชุมชนอีกทั้งยังให้ความสำคัญกับนโยบายเกี่ยวกับการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรและพัฒนาบรรจุภัณฑ์ของสินค้าเกษตรและเกษตรอุตสาหกรรมเพื่อเป็นการให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในการผลิตและการตลาดของสินค้าเกษตรอินทรีย์ตลอดจนมีการพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพเพื่อยกระดับผลผลิตทางการเกษตรให้เป็นที่ยอมรับในตลาดต่างประเทศ โดยภารกิจในการขับเคลื่อนสังคมไทยอีกหนึ่งประการนั่นก็คือในส่วนของการตอบสนองภาคอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องใหม่ที่ท้าทายคือการมีส่วนร่วมโครงการพัฒนาแผ่นยางรองรางรถไฟจากยางพาราซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติบริษัท IRC Asia Research จำกัดและวว.ตามนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาราคายางพาราด้วยการแปรรูปใช้เป็นชิ้นส่วนของระบบรางทั้งนี้ทางวว.นั้นจะทำหน้าที่ทดสอบแผ่นยางตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมรวมทั้งเป็นที่ปรึกษาในด้านการจัดระบบคุณภาพของห้องปฏิบัติการทดสอบผลิตภัณฑ์เมื่อโครงการสำเร็จแล้วคาดว่าจะสามารถขยายผลเพื่อนำยางพาราไปใช้ประโยชน์ในกลุ่ม SME ที่เป็นเครือข่ายของ IRC ได้อีกด้วย ซึ่งเชื่อมั่นว่าศักยภาพของบุคลากรและความเชี่ยวชาญในด้านของการวิจัยและพัฒนา การถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงการบริการด้านวิทยาศาสตร์ วว.จะเป็นอีกหนึ่งกำลังในการขับเคลื่อนสังคมไทย ให้สามารถก้าวหน้าได้ในอนาคตต่อไป
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะ เราได้เห็นถึงความสามารถ และก็ความมุ่งมั่นตั้งใจของหน่วยงานจากทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ในการที่จะทำงานวิจัย แล้วก็ดันสู่เชิงพาณิชย์ ซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นถึง 3 ชิ้น 3 ผลงานที่เกิดขึ้นอย่างลูกอมอดบุหรี่รสกระเพรานั้น
ค่ะ
ส่วนผสมหลักแน่นอนค่ะ ชื่อกระเพราก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสารสกัดที่เกิดขึ้นจากรสกระเพรานะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการช่วยลดหรือว่าอดบุหรี่ได้ภายใน 30 วัน อันนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
อื ม
หรือแม้กระทั่งเรื่องของผลิตภัณฑ์เวชสำอางที่มาจากมะแฮะที่มีฤทธิ์กระตุ้นนะคะ การสร้างคอลลาเจนในเซลล์เพื่อช่วยลดริ้วรอย ตีนกา แล้วก็ฝ้า โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วน่าจะไปซื้อหานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผิวหน้าของดิฉันมากๆเลยทีเดียวนะคะ สนใจไหมคะชิ้นนี้
น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ในประเทศไทยด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากจะฝากฝังนะคะ เมื่องานวิจัยดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นโดยคนไทยก็อยากจะให้คนไทย หรือกลุ่มที่เป็นกลุ่มทุน
อืม
พยายามผลักดันแล้วก็ส่งเสริมค่ะ งานวิจัยตอนนี้นโยบายของรัฐบาลไม่ใช่ดันขึ้นหิ้งและ
ค่ะ
ดันขึ้นห้างขาดอย่างเดียวขาดการสนับสนุนแล้วก็การนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง เราบินไปเกาหลี เราบินไปญี่ปุ่น
อืม
เราบินไปโซนยุโรปเพื่อจะไปซื้อเครื่องสำอางเขากลับมาใช้ เปลี่ยนแนวความคิดเปลี่ยนมุมมองใหม่
ค่ะ
ให้บรรดานักท่องเที่ยวจากต่างประเทศบินมาประเทศเรา
อืม
แล้วก็ซื้อเครื่องสำอาง ซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยของคนไทย กลับไปใช้ที่ประเทศเขากันบ้างดีกว่า
ใช่แล้วค่ะเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ในช่วงหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ในช่วงหน้าค่ะ Science for Future วันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม จะมาช่วยให้การทานอาหารของคุณง่ายยิ่งขึ้น โอ้โหเข้าทางเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม <laughs> โอ้ <laughs> ชอบมากค่ะ
ใครที่ชอบทานหอยก้นแหลม ก็คือเป็นวัตถุดิบในการทำแกงคั่วแกงอ่อมต่างๆ
ค่ะ
ก็จะปกติทานหอยนะ เป็นขดๆ เป็นแหลมๆ แบบนั้นน่ะ รับประทานยากอยู่แล้ว
ค่ะ
วิทยาศาสตร์จะมาช่วยให้คุณทานหอยก้นแหลมได้ง่ายยิ่งขึ้น
โอ้โห
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะคะ ต้องรอติดตามในช่วงหน้าค่ะกับช่วง Science for Future ค่ะ